สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งทุกคนนะ ว่าตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วพอดีมันมีลูกค้าวันตอนนี้เราวิ่งงานอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นถนนมอเตอร์เวย์ อ่าชลบุรีกรุงเทพนะฮะสายใหม่ วันนี้วันเสาร์ เราเดินทางกลับจาก เราเดินทางกำลังกำลังกำลังเดินทางกลับนะฮะจากระยองนะฮะมาเส้นนี้เราดูเพื่อนๆเราเจอหลายบ้านเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู น่าจะไม่ซูเมื่อคันนี้ช่วงล่าง ลูกพ่อโสธรไปละ เราหลบสายให้เลยนะให้รถเจ้าถิ่นเขาพูดปาร์ตไปก่อน เออทรงก็สวยนะเหลี่ยมสวยดีทรงนี้ เป็นแบบทรงแบบแปลกๆดี ตอนนี้เรากำลังเดินทาง กลับจังหวัดเลยนะครับปลายทางเมืองเลยเรา เดี๋ยวเราจะ แวะจุดพักมอเตอร์เวย์ เดี๋ยวเราขึ้นขวาไปกับเพื่อนๆก่อน ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ก็ ประมาณ แปดสิบห้า เก้าสิบ ประมาณนี้วิ่งมอเตอร์เวย์นะครับเพื่อน เนี่ยไม่น่าไม่ควรจอดไหลทางมันอันตราย อู้ ข้างหน้าฝนตก ฝนตกอีกแล้วนะครับ คือมารอบนี้เจอฝนตกมาสองรอบนะ แต่ว่าลูกค้ายังไม่บ่นว่าหลังคารั่วนะ เพราะว่าหลังคารถเราไม่ได้รั่วนะ มาได้มาได้ สามสี่ วันแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปตอนขามาเพราะว่า ลูกค้ามีการร้องคาราโอเกะ แต่ว่าวันนี้ เห็นลูกค้าไม่ร้องคาราโอเกะนะครับ ผมก็เลย นิดนึงอ่าลองลองอัดคลิปขากลับลองดู อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะเพื่อนๆ นี่เวลาผมขับเนี่ยผมก็ คอยแบบ มองกระจกซ้ายกระจกขวานะฮะ แตะเบรกดูหน้าชะลอเราต้องเว้นเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ย ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ เมตร เว้นเว้นประมาณสามสิบเมตรนั่นแหละครับ เป็นผมนะคนอื่นไม่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่อยากไปไปจี้กันมากเพราะว่า กลัวตัวเองเบรกไม่อยู่นะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยเพื่อน เวลาปรับเครื่องเสียงก็รูดปรับตรงนี้ได้เลยนะ จริงๆว่าจะบอกตอนแรกว่าจะเอามิกมาไว้ตรงนี้อยู่แต่ว่า มันได้ปั้นคอนโซลมาแบบนี้แล้วผมก็เลย อ่ะเอาอย่างนี้ก็อย่างนี้ไปเลย ค่อยรูดเอา โอ้ไฟเลี้ยวสว่างดีอะพ่อเนาะ น่ะ
ไป
น่ะไฟเลี้ยวรถบัสคันหน้าน่ะสว่างดีอะ ชื่อชื่อรถอะไรก็ไม่รู้ มองไม่ทันเมื่อกี้
มันอยู่ไกลไม่เห็นหรอก กล้องจับเรา
ฝนตกทัศนวิสัยมองไม่ค่อยสะดวกผมก็จะ เปิดไฟ ช่วยด้วย เดี๋ยวเราจะแวะจุดพักรถบางปะกงนะเพื่อน เราจะไปดูซิว่าจุดจอดรถบัสรถพ่วงเนี่ย เขาทำมาให้จอดรถบัสรถพ่วงนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีรถเล็กเข้าไปแทรกหรือเปล่า ดูดูกล้องให้อาร์มหน่อยมันตรงไหมเออปรับเลนให้มันตรงๆด้วยนะ วันนี้เราให้ คุณพ่อนะคุณพ่อจับกล้องให้เรา คือสั่งสั่งขาตั้งกล้องไปแล้วแหละให้จับมุมนั้นแต่ว่า ยังไม่ได้อยู่นะฮะ สบายๆเพื่อนขับรถบัสไม่ไม่ได้แบบ มันรถมันใหญ่แต่ว่า เทคนิคของเราคือรถมันใหญ่ก็จริงแต่ใจเราต้องใหญ่กว่ารถ <laughs> เราต้องใหญ่กว่ารถอย่าให้รถมันรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเราเราถึงจะรู้สึกว่า รถมันเล็กสำหรับเรานะเราต้องใหญ่ก่อนพอใหญ่ปุ๊บเราจะเล็กทันที ไปเดี๋ยวเราเข้าจุดตีไฟเลี้ยวหน่อย นะเพื่อน คันหน้าเขาไม่แวะมั้ง แสดงคันหน้าเขาไม่แวะ สีส้ม ดีที่ในวันนี้เป็นวันเสาร์เพื่อนๆถ้าเกิดวันนี้เป็นวันอาทิตย์นี่ ผมว่ารถโคตรติดเลยแหละ แถวช่วงลาดกระบังทับช้างนะผมว่าติดแน่ๆแต่ว่าวันนี้วันเสาร์น่าจะได้ลุ้นอยู่น่าจะไม่ติดอะไรมากมาย
ร้านที่งามอ่ะร้านนั้น ร้านที่ที่กำลานอ่ะ เอาอ่ะน้องส่งนะเราอยากอยากให้เขาแบบแฟชั่น ก่อนไปเนี่ย ลองทรงเออลองทรงเขานั่นแหละแต่ว่าไม่เคยได้ตัด เออตัดเลยตัดเลยตัดเลยตัดให้ ตัดให้
วันนี้เราปรับคอพวงมาลัยให้มันตั้งหน่อยนะขับง่ายๆ ปรับให้มันตั้งหน่อยแต่ตอนแรกจะปรับนอนอย่างนี้แต่ว่า ให้มันขับทางไกลก่อนจะปรับนอนอันนี้ปรับตั้งแล้วก็ตั้งได้เท่านี้ได้ก็ได้ด้วยนะ เพื่อนโอ้ดีนะเขาทำบอกตากล้องดูข้างหน้าสิถ่ายข้างหน้าหน่อยเห็นไหม
ถ้ามันลงไป
พี สาม ว่าง สามสิบ คัน พี สอง ว่าง เก้า พี หนึ่ง ว่าง ยี่สิบห้า
ไม่ใช่ไป
ดูเหมือนของเราน่าจะไป
ถามลุงสิลุงมันไม่ไปไหนเนี้ยแซ่บที่ไหนโดนมันไปเป็นของมี
พีสาม อันนี้ พี หนึ่ง เราน่าจะไม่จอด
สื่อสื่อสารให้ลูกตลาด
แล้วเราน่าจะไปจอด พี สอง หรือพี
บอย
สาม
เมื่อกี้ เป็นหมื่น อ่ะหมื่นเออตรงตรงที่รถเราจอด อ่าครับ
ไปครับเพื่อนๆตอนนี้
อ่าตอนนี้เราจะ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบสามนะครับ
นะ
ห้าสิบสามสักบ่าย เท่าไหร่ดีเอาเอาเวลาเท่าไหร่ดีสาวๆลุงๆจะได้เวลาอยู่นี้ประมาณเท่าไหร่
ช่วงนี้รถติดมากเลย
โอ้ยสิบห้านาทีฮัลโหลโอ้ยบอกนะ
รถเยอะ เสาร์อาทิตย์ทีไรจุดจอดนี่คือแน่นทุกทีอะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถพักอ่าบางปะกงนะฮะ
ให้ให้ให้ห้าชั่วโมงเลยครับ
ทั้งขาเข้าขาออกจะอยู่ฝั่งเดียวกัน
ชั่วโมง
เป็นจุดพักรถในมอเตอร์เวย์นะครับ ก็ทั้งรถเล็กรถใหญ่รถพ่วงก็จะจอดพักตรงนี้
ไอ้เปรี้ยวเปรี้ยวจะกินจะซื้อสตาร์บัค
เป็นทั้งจุดเติมน้ำมันอาหารการกินนะ เซเว่นหรืออะไรทุกอย่างก็จะอยู่บริเวณนี้หมด
ครับครับมีอะไร
นาที
ต้องให้รถบัสได้เลย
แม่รถพ่วงคันนี้ก็ท้ายโผล่
เอ็มน้าแมคโดนัลด์
เรามาลุ้นกันว่าที่จอดบริเวณรถใหญ่เนี่ยจะมีให้จอดหรือเปล่านะเพื่อน
อย่างนั้น
เราอาจจะต้องได้ใช้ความสามารถพิเศษ
สามอันน่ะถ้าจำไม่ผิด
ไปเลยไปเลยมีว่างแล้ว
มีไหม
มีมี ว่างว่างติดรถสิบล้อ
แมคคายอนนี่คุณสนิน
สิบล้อสิบล้อ
ซาซิสนินมัน จะไป
เคียงสิบล้อได้แล้ว
โอเค โล่งพอดีเลยครับเพื่อนๆ
ติดพอดีแล้วติด
ติดห้องน้ำ
คุณสนิน
ห้องน้ำ
จะแวะแมคคายอนอีกไหม
สบายได้ทั้งรถ บัส
ทั้งช่องเลย
ทั้งรถใหญ่ โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ จุดจอดมอเตอร์เวย์ของเรา ได้ซองจอดรถพอดีเลยครับ กับรถพี่ๆทัวร์จีน ได้ซองจอดพอดีเลย นะครับ ได้ซองจอดพอดีเลยป่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยว่า มีใครบ้าง เขาน่าจะทำที่จอดรถบัสนะให้เยอะหน่อยอะผมว่านะนำเสนอเลย ให้แบบมีช่องจอดหลายๆช่องนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดแบบว่า ขายของที่แบบ แก้ง่วงอะไรอย่างเงี้ยกาแฟกาแฟเซเว่นของของฟงของฝาก ทั่วไปนะครับ ตามกันแล้ว น่าจะเป็นไกด์นะ ตามลูกทัวร์ละ แล้วก็ดูเครื่องกันหน่อยนะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าระหว่างจอดพัก ก็ไม่มีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กๆนะ ลองเปิดประตูข้างดู โอเค ถือว่าไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็ ดูพัดลมคอยร้อนครับว่าหมุนทุกตัวไหม เพราะว่าบางทีมันอาจจะถ่านหมดหรือมันอาจจะช็อต นะฮะอ่า หมุนครบทุกตัว โอเค นะฮะ ไม่เห็นรถสามศูนย์มาจอดเลยแสดงว่า ส่วนมากน่าจะวันส่วนมากน่าจะเห็นวันวันเสาร์กันวันอาทิตย์ วันนี้วันเสาร์คือเริ่มเริ่มเพิ่งไปเที่ยวเพราะว่าเมื่อเช้านี้เห็นรถหลายคันนะผมจอดอยู่ปตทบ้านบึง นะ ป่ะเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อครับเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนๆเราออกเดินทางเนี่ยรถตู้อะ รถตู้ก็ไม่ควรจอดนะผมว่าเพราะว่าจุดจอดบริเวณนี้น่าจะเป็นของ รถใหญ่รถพ่วง รถ อะไรทำนองนี้มากกว่าเพราะว่า รถบัสรถพ่วงอะไรเนี่ยมันยาวไงครับมันสิบเมตรขึ้นอ่ะมันยาวแล้วทีนี้รถตู้มาจอดเนี่ยมันทำให้ ช่วงเลี้ยวช่วงอะไรมันไม่ได้กันนะฮะ มา เมื่อกี้เราออกจากจุดจอดรถบางปะอินมาไอ้บางปะกงมาแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปบางน้อย บ้านสวน ตอนนี้เราถึงอ่าเส้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด่านข้างหน้าเนี่ยเป็นด่านทับช้างละ ตอนนี้เราเข้าในตัวเมือง เขตกรุงเทพแล้วครับ เราก็จะใช้ทางด่วนพิเศษโดยการวิ่งผ่านเอ่อ เขาเรียกอะไร เอ็ม โฟร์ นะฮะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะรถบัสด้วยกันใครวิ่งผ่านเส้นนี้ที่มันมีช่อง เอ็ม โฟร์ ให้เราวิ่งเข้า เอ็ม โฟร์ ไปได้เลยโดยที่ เราไม่ต้องไปต่อ จ่ายตังเงินสดหรือรับบัตรอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาครับแล้วเราก็มาโหลดแอป โหลดแอป เอ็ม โฟร์ แล้วก็จ่ายเข้าไปในแอปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกนะ ขาจรก็วิ่งได้ครับเพื่อนๆเพื่อลดอาการ สาเหตุรถติดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปวิ่งเข้านะฮะเสียจังหวะด้วย นอกจากว่าเพื่อนๆจะลงแถวเสรีไทยแถว มีนบุรีอะไรอย่างเงี้ยก็ลงก็ก็ว่ากันไปนะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวเรา แซงรถน้ำมันดีไหมเนี่ย รถน้ำมันเขาก็วิ่งเส้นนี้กันนะครับ วิ่ง เอ็ม โฟร์ ไม่ต้อง จ่ายตังค์ เดี๋ยวเราขอขึ้นเลนกลางแล้วกันนะฮะ ปกติถ้าตอนเย็นนี่ติดมากลองลองดูถ่ายไปข้างหน้าสิครับแต่ปกติตอนเย็นเนี่ยรถติดมากเลย รถน้ำมันก็วิ่งโอ้ล้อสวยดี เอ็ม โฟร์ ฮะ นะฮะ สัญลักษณ์ของ เอ็ม โฟร์ ก็คือถนนตรงเลนที่เราวิ่งมันจะเป็นสีฟ้าๆแล้วครับเราจะสังเกตได้ จะเป็นสีฟ้าในเข้า เอ็ม โฟร์ แล้วนะฮะ เราก็วิ่งแบบสบายใจเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปต่อคิวไม่ต้องไป ยุ่งยาก นะฮะ ผมว่าแบบนี้สะดวกนะไม่ต้องแบบ แบบว่าอะไรอ่ะ เหมือนด่านเนี่ยด่านตรงลาดกระบังอ่ะผมมาจากพัทยาไปติด เก็บตังค์อยู่ด่านลาดกระบัง ก็นานนะฮะพักหนึ่งเลย ผมว่าเป็นวิธีนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ แต่ว่า ข้อเสียของวิ่งผ่าน เอ็ม โฟร์ เนี่ยภายในเจ็ดวันเนี่ย ต้องรีบจ่ายเงินเลยนะ เนี่ยสมมติว่าเราวิ่งผ่านด่าน เอ็ม โฟร์ มาปุ๊บเนี่ย ใช้เวลาประมาณสัก ไม่เกินห้านาที เราเข้าไปในแอปเลยเพื่อนอาร์มเคยทำคลิปวิดีโอ สอนในการวิ่งผ่าน เอ็ม โฟร์ แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามดู ผมว่ามันก็ดี ได้ประโยชน์เยอะอะเราไม่ต้องแบบเสียจังหวะด้วย นะฮะเส้นรามอินทรา ช่วงนี้ไม่น่ามาทำถนนตรงนี้เลยเนาะ
อีกอีก
เขาบีบทำถนนข้างหน้านะ เสียจังหวะเลย ทำถนนกัน จริงๆผมว่าน่าจะทำกลางคืนนะเพราะกลางคืนรถมันน้อย มาทำกลางวันแล้วก็ นี่ถ้าเกิดติดช่วงเย็น รถจะเยอะนะครับ คันนี้ยังเป็นเกียร์แปดศูนย์หนึ่งอยู่นะเพื่อนเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้จะเป็นเป็นเกียร์รอละ <laughs> มันสามารถทำเป็นเกียร์รอได้นะผมปรึกษาช่างไว้แล้วว่าเกียร์รอทำได้นะฮะคันนี้ นะฮะ ก็ประมาณนี้
เข้าไป
เกียร์แปดศูนย์หนึ่งเพื่อนๆก็น่าจะหลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะฮะ เออพูดถึงพวงมาลัยที่อาร์มเปลี่ยนมานะครับอันเนี้ย มันก็ผมว่ามันสะดวกนะ สะดวกต่อการใช้งานเพราะว่ามันสามารถปรับระดับได้เดี๋ยวอาร์มลองกดปุ่มปรับระดับนะฮะตอนนี้เราก็วิ่งอยู่นะเราวิ่งใช้งานอยู่นะครับกดปุ่มปุ๊บแล้วก็โหลดมานี่แล้วก็กดปุ่ม ล็อกละอ่า สะดวกอะไรทีนี้เพื่อนๆนอนขับแบบ สบาย แต่ว่าเดี๋ยวไปตั้งพวงมาลัยเพราะว่าช่วงนี้อาจจะเอียงๆหน่อยนะครับ อาจจะเอียงๆหน่อย เวลาเราจอดปั๊มปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บดันไปอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ
ใช่
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ บรรยากาศแบบว่าเล็กๆน้อยๆพออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางที เดี๋ยวขอให้ซื้อขาตั้งกล้องก่อน จริงๆซื้อสขาติดนี่แล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยดี ผมติดนี่สองรอบแล้วมันก็ตกอยู่เพื่อน ตกโทรศัพท์ตกเลย เราไปเรื่อยๆกัน ช่วงนี้ใครเดินทางเพื่อนๆเดินทางก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ฝนตกถนนลื่นก็ ขับกันดีๆนะฮะ อย่ารีบร้อน ใจเย็นๆนะฮะ ผมนี่กลัวที่สุดเลยเวลาขับรถเข้ากรุงเทพเนี่ย พวกรถเล็กๆ รถกระบะ รถเก๋งอะไร รถแท็กซี่ที่มันชอบแบบ ปาดซ้ายปาดขวาเราอะ เราต้อง เราต้องคอยแบบ ไม่ใช่ คือเราต้องระวังเขาด้วยอะ <laughs> ต้องระวังด้วยนะฮะ เพื่อนๆวันก่อน อาร์มบอกว่าอาร์มหมด passion เห็นเพื่อนๆบอกว่าให้อาร์มทำคลิป อ่า รีวิวการเดินทางก็ เดี๋ยวอาร์มจะลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆลองดูเพื่อนเพราะว่า เหมือนมีอีกคอมเมนต์หนึ่งแหละที่บอกว่าอะไรนะ แหมก็ไม่ได้วิ่งงานใช่ไหมที่ไม่มีรถถ่ายอะไรจริงๆมันก็จริงแหละเพราะว่าเราพอเราไม่ได้วิ่งงานอยู่บ้านเราก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้เพื่อนดูเนาะ เราก็เลยต้องอาศัยตอนวิ่งงานแล้วก็ได้ถ่ายด้วยครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ใครที่กำลังหารถมือสองนะฮะ อาร์มก็เหมือนที่อาร์มเคยบอกนะใครอยากจะขายรถ ใครอยากจะ ให้อาร์มนะฮะนะครับช่วยเป็นสื่อกลางในการโพสต์ขายรถก็ ทักแชทเข้ามาในเพจอาร์มบัสซิ่งแล้วก็ ส่งรูปรถมาเป็นวิดีโอก็ดีเป็นภาพนิ่งขอแต่ว่าขอชัดๆหน่อยนะครับ
เออ
ไม่ใช่ถ่ายแบบ แหม มันจะขายของก็ต้องถ่ายให้มันดูดีหน่อยนะฮะ นะครับแหมราคารถ สองสาม ล้านไม่ใช่ สองสาม บาทนะถ่ายแบบ เหมือนให้มันสมกับรถราคาหลักล้านหน่อยนะ แล้วก็อาร์มจะเป็นสื่อกลางในการช่วยในการโพสต์ ให้เพื่อนๆที่จะขายรถให้มันได้ขายเร็วขึ้นนะครับให้มันได้ขายเร็วขึ้น และเหมือนเดิมใครที่อยากจะโปรโมทบริษัทรถตัวเองนะก็ ลองส่งรูปมาให้อาร์มดูอาร์มก็จะช่วยโปรโมทให้แต่ขอเป็นภาพสวยๆนะเพื่อน เพราะว่าบางทีเพื่อนๆต้องเข้าใจอาร์มด้วยว่าพอส่งรูปภาพนะ มีหลายท่านส่งรูปภาพมาแล้วอาร์มยังไม่ได้โพสต์เพราะว่า คือแบบมันยังไงอ่ะมัน มัน มันเราจะขายของเนี่ย มันก็ต้องสวยด้วยนะรูปนั่นแหละครับต้องเอาแบบเอออาจจะให้ ลูกให้หลานถ่ายให้อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆมันดูดีหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะถ่ายช่วง ถึงบ้านสวน ใครที่ กำลังสวนทางอะไรเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะครับ วันก่อนที่อาร์มลงคลิปรถ สองล้านห้าของคันซูเปอร์เอสแม่คันสิบล้อ ขายได้แล้วนะ ลงช่องเพจอาร์มบัสซิ่งกับช่อง YouTube ไปสองที่ ไม่ถึงสองวันน่ะ เจ้าของรถโทรมาบอกว่าเฮ้ยอาร์ม รถขายได้แล้วนะว่างั้นมีคนเข้ามามัดจำละ แล้วก็มีคนสนใจเยอะมาก ผมนี่ดีใจเลยนะในฐานะ เจ้าของคนกลางที่ติดต่อให้เลยให้ ดีใจครับดีใจ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวขอตอบอีกเมนต์หนึ่ง จำได้ละ เขาบอกว่า คุณอาร์มปรึกษาหน่อย ทำไมช่วงนี้ มีคนขายรถบัสเยอะจังว่างั้นนะครับ จริงๆมันคืออย่างนี้จริงๆ การซื้อขายรถบัสเนี่ยมันมีตลอดเวลาเพื่อน มันอยู่ที่หนึ่ง บางเจ้าก็ บางเจ้าก็ขายราคาสูง แต่เขาไม่ได้ลงประกาศนะครับ ทุกเจ้านะผมว่าขายหมดแต่อาจจะขายราคาสูง แล้วก็วิ่งงานไปด้วย บางเจ้า ก็ขายรถ เพื่อที่จะอัปเกรดตัวเอง เหมือนที่เพื่อนๆถามแหละว่าทำไมรถบัสถึงขายกันเยอะ วงการนี้มันมันไม่ดีแล้วใช่ไหมนะที่จริงไม่ใช่นะ นะ เป็นเพราะบางคนยกตัวอย่างเช่น อ่า มีรถบัสทรงเสาคู่อย่างเงี้ย พอมีทุนหน่อยเห็นโอกาสงานเยอะก็อยากจะอัปเกรดตัวเองเป็น อ่า ทรงยูโรทรงใหม่ขึ้นเครื่องเสียงใหม่ขึ้น จากที่คนเล่น อ่าช่วงล่างญี่ปุ่นก็อยากจะมาเล่นวอลโว่ สแกเนียเบนซ์ หรือที่เรียกว่ารถห้างที่เพื่อนๆเราในวงการเรียกว่ารถห้างรถห้างรถห้างนะฮะก็คืออยากจะมาเล่นสแกเนียบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือไต่ระดับความ ตามความชอบความฝันของตัวเองนะครับ นะฮะใครมีทุนมากก็ ก็ว่ากันไปนะก็ตู้มเดียวก็จัดได้เลยนะแต่ใครไม่มีทุนก็ เหมือนอาร์มนี่แหละก็ค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆนั่นเพื่อนเราอยากแต่ก่อนเรามีแบบนี้เราก็ขยับ ขยับมาเป็นแบบนี้นะค่อยๆค่อยๆไต่ตามมีตามเกิดไป เหมือนกับ รถคันนี้อาร์มยังไม่ได้ทำภายในเพราะว่าอาร์มคิดว่า เอ่อ ขอวิ่งงานไปสักพักหนึ่งนะฮะเก็บเงินได้เพราะว่า หมดกับช่วงล่างไปเยอะมาก <laughs> นะฮะ ทำช่วงล่างให้มันนิ่งแล้วก็วิ่งให้มันดีเก็บเงินไปสัก สักก้อนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวภายในเราค่อยทำเป็นขั้นตอนไปนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยมันก็ยังวิ่งงานได้อยู่ยังพอได้แต่ส่วนช่วงล่างถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันจะส่งผลเสียทำให้รถเราเสียได้นะครับเราต้องทำให้ดีไปเลยช่วงล่างอ่ะ หมดไปเยอะนะหมดไปเยอะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเล่า ยาวเกินไปนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดินทางตอนนี้เราถึงอ่าเลยแฟชั่นไอแลนด์มีนบุรีมาละ
โอเคเนาะ
เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยๆเพื่อน แค่นี้แหละ
โอ้ยปวดแขน
โอเคเพื่อนๆเมื่อกี้แวะ บ้านสวนเรียบร้อยแล้วนะ ลืม ขับออกจากมาบ้านสวนแล้วเอ้ยลืมถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> พอจอดบ้านสวนแล้วรีบวิ่งไปเอาคุมปองแล้วก็
ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้
กินคงกินข้าวอะไรนะครับก็เลย
พี่เป็นคน
ลืมถ่ายเลยนะ
แต่พี่
นะฮะตอนนี้ก็ถึงสระบุรีแล้ว ตอนนี้อาร์มเนาะวิ่งเส้น อันนี้นะครับสระบุรีแล้วก็มาทางเพชรบูรณ์ นะมาทางเพชรบูรณ์ลงภูเรือ เส้นนี้ก็จะ วิ่งสะดวก ถ้าจะมาเมืองเลยก็เส้นนี้ก็ได้นะเพื่อนถ้าถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่อง เรื่องการขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เขาก็ไม่ได้เยอะอะไรนะก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะมันก็พอได้นะระยะทางก็ไม่เยอะจากด่านซ้ายลมเก่าลมสัก ภูเรือด่านซ้ายภูเรือเมืองเลยนะก็ไม่ได้ไกลมาก วิ่งเส้นนี้ก็โอเคเหมือนกัน ปะมีเวลาถ่ายแค่หนึ่งชั่วโมงก่อนก่อนมันมืด ก่อนมันมืดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะถือผ่านอู่ อู่เฮียอ้วนนะสระบุรี สมบูรณ์ทรัพย์ ของเสียบัสนะครับเพื่อนๆอยู่ขวามือนะครับ ไม่น่าเห็นแน่ๆเลย เพราะว่ามันเกาะกลางต้นไม้บังอยู่
ไอ้ไม่ทันลูกนะ
ก็ โอเคนะสำหรับการเดินทางทริป เมืองเลย พัทยาระยองนะฮะบ้านฉางนะไม่ถึงระยองดี
ถ้าไปทางร้านนั่นแหละ
ก็ถือว่า อาร์มเติมน้ำมันไปสองรอบ ตั้งแต่ ตอนนี้หมดน้ำมันไปตอนนั้นเขาได้สามสามพันกว่าบาทสามประมาณประมาณเจ็ดพันประมาณเจ็ดพันห้าน้ำมันตอนนี้นะกะว่าจะไปเติมอยู่แถวแถว นี่แหละก่อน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 ขึ้นเขาแถวชัยภูมิไอแถวไอพิษเพชรบูรณ์นะลูกเพื่อนๆเกือบลืมเพื่อนๆอ่ะเรามาถึงปั๊มเชลแล้ว เดี๋ยวเราเติมน้ำมันรอบที่สามของทริปนี้ นะครับเดี๋ยวมาเติมน้ำมันรอบที่สาม ก็ระหว่างจอดปั๊มแล้วก็มาชงมาเช็คพัดลม ก็ปกตินะความความร้อนอะไรก็ปกติ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำมันเราเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่ครั้งนี้ นะฮะ ตอนนี้ปาไปแล้วพันเจ็ดนะครับ ห้าสิบลิตรแล้วผมกะไว้ไม่น่าเกินสี่พันห้าปะ กะจะเติมปั๊มนี้ปั๊มสุดท้ายแล้วก็น่าจะถึงเมืองเลยบ้านเรา สองพันไปละ นะครับ สองพันดูว่า มันจะงบประมาณเท่าไหร่ก็ให้ลูกค้าเข้าห้องน้ำด้วยนะ เดี๋ยวนี้ปั๊มเชลก็ทำห้องน้ำสะอาดแล้วนะครับ ทำห้องน้ำหน้าเข้าแล้วขาดแต่ ร้านสะดวกซื้อที่ ร้านสะดวกซื้อที่ยังยังยังไม่โดนใจวัยรุ่นอยู่ ก็ตามระเบียบนะครับก็มามาเปิดถังฝั่งนี้ ให้มัน ระบายอากาศได้เร็วขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเต็มถังเนี่ย เราจะใช้ จำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับ ฮะ สามพันสองวิมันใช่เหรองั้นพี่เอาเอาเอาดึงออกมาสักหน่อยมันตัดเร็วเกินไปเอาสัก เออประมาณนั้นแหละเอาเต็มถังเลยตรงนั้นนะเอาเต็มถังเลย ผมว่ามันจะประหยัดเกินไป เราดึงออกมาประมาณสองข้อ ให้มันตัดเลยรอบเนี้ย มันจะประหยัดเกินไปไม่ได้ได้ เออใจไม่ดีเพราะเดี๋ยวขึ้นเขาเพื่อนๆเราเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาช่วงลมสักภูเรือเนี่ยมันจะรถมันจะ มันจะเชิดหน้านะฮะเราก็ต้อง เราต้องอันนี้ด้วย
เฮ้ยไม่บอกเบอร์นี่มันไม่เข้าใช่ไหม
เซฟหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องกะด้วยกะให้รู้รถตัวเอง
มันเราใส่ไว้มันจะเข้า
นี่ไม่เข้าอ่ะ
อ่ะ ลองดู
สามพัน
ว่าจะไปอีกเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
เรามาลองดูแล้วมันจะตัดไหม
ไม่ไม่ เชลนี่แหละ นี่ร้อยสิบห้าเหมือนเดิมอยู่
รอบนี้เอามิดเลยนะ เมื่อกี้ตัดที่สามพันสอง สี่พันสามละ มันจะเร็วเกินไปตัด โอ้ทะลุห้าพันแน่ๆเลยอะ มันจะล้นปากไหม
เนี่ยเวลามันเต็มมันจะตัดแบบเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเราใส่ไปลึก
ไม่ละ เราใส่ไปลึกเนาะ อ่า มันสองถังมันต้องไหลจากถังนี้ไปฝั่งนู้นครับ มันต้องไหลไปด้วยเพราะเราเปิดเปิดฝาถังฝั่งนู้นไว้ละ โอเค
สมสมศักดิ์ศรีเลย
อ่ะเอา
ห้าพันสอง
ห้าพันสอง
สมศักดิ์ศรีตรงยาก
ห้าพันสองร้อยครับห้าพันสองร้อยเลย โอเคห้าพันสองร้อย เมื่อกี้เรา อ่าขามาเราเติมไปทั้งหมดแปดพันเมื่อกี้ผมบวกลบคูณหารแล้วประมาณ แปดพันห้าร้อย บวกกับนี่ก็เท่าไหร่อ่ะเพื่อนประมาณหมื่นนิดๆนะเดี๋ยวเราไปทางฝั่งนี้กัน ป่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอาร์มบวกลบคูณหารสรุปก่อนว่าค่าน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่น่าจะประมาณนี้แหละตามนี้เลยเพราะอาร์มเติมสี่ครั้งใช่อาร์มจำผิด ประมาณสี่ครั้งตอนนี้เต็มถังแล้วนะ ป่ะเดี๋ยวเราลุยกันต่อเส้นทางตอนนี้เราอยู่ที่ชัยบาดาลแล้วครับแล้วก็จะเดินทางไปเมืองเลยบ้านเรา นะครับ ไปลูกค้าพร้อมขึ้นรถหมดแล้วผมเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเอง โอ้ย สุดยอดสุดยอด ลูกค้าก็นั่งรถกันสุดยอดคนขับ ก็สุดยอดกันนะครับ เออชุบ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  ผมจำได้แล้วรอบแรกผมเติมน้ำมันไปสี่พันใช่ สี่พันเดี๋ยวผมลองบวกดูก่อนว่ามันประมาณเท่าไหร่ น่าจะมี ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอยู่หมื่นเจ็ดได้อยู่ กับราคาน้ำมันสามสิบ สองบาท ป่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ก็อาร์มเดี๋ยวอาร์มปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นนี่มันก็น่าจะ
พร้อมนะครับ
มืดเนาะเดี๋ยวเดินทางกันต่อเถอะถ้าเกิดอาร์มอัดได้นะอัดวิดีโอต่อนะครับ